สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะน้องไม่ได้มาแนะนำรถ แต่ว่าน้องจะมารีวิวการจัดส่งรถแล้วก็ตัวอย่างรถที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้าหลังจากที่เราทำการจองนะคะ แล้วก็ ทำหนังสือสัญญาซื้อขายตกลงซื้อขายตกลงราคากันเรียบร้อยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารถที่ร้านก่อนจะออกจากร้านนี้น้องจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ คันแรกของเรานะคะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปี ห้าหก นะคะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปี ห้าหก นะคะ ปลายทางจังหวัดชุมพรนะคะ ตัวนี้จะไปภาคใต้นะคะ น้องจะไปเฉิดฉายไปโชว์ตัวที่ภาคใต้นะคะ คันนี้นะคะจบที่ราคานะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้นะคะ ราคาจบที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ น้องไปโชว์ตัวที่ภาคใต้นะคะ <laughs> นี่ตัวอย่างคันนี้ก็คือคันที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ นี่มาพร้อมกับยางหน้าใหม่นะคะ เช็คระบบไฟรอบคันนะคะ เก็บสีสวยๆให้รอบคันเลยนะคะ เช็ครถพร้อมใช้นะคะ ปลายทางจังหวัดชุมพรภาคใต้ของเรานี่เองนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อรถที่ร้านแล้วกลัวไม่มีรถจัดส่งนี่ไม่ต้องเป็นห่วงใด ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเรามีรถขนส่งนะคะ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านลูกค้ากันทุกคันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้ราคามือสองนะคะ ราคามือสองสภาพมือหนึ่งสวยขนาดนี้พี่จะไม่ซื้อจริงๆเหรอคะ นี่นะคะ เราก็จะทำการนะคะ เช็คระบบไฟนะคะ เก็บสีให้ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้ราคาจบที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ น้องจะไปโชว์ตัวที่จังหวัดชุมพรนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะ ร้านที่ของร้านของเราก็ยังพอมีให้เลือกนะคะ มีให้เลือกอีกหลายคันเลยนะคะ ราคาเบาๆเริ่มต้นที่ สี่แสนหกหมื่น นะคะ สี่แสนเก้าหมื่น นะคะ แล้วก็อยู่ที่ ห้าแสน บาทก็มีนะคะ รถแต่ละคันราคาจะไม่เท่ากันนะคะ อยู่ที่ปีรถแล้วก็ ความต้องการของลูกค้าว่าอยากได้รถ อ่าสภาพไหนแบบไหนนะคะมาเลย ต่อกันคันที่สองของเรานะคะ คันที่สองของเรานะคะ คันนี้ก็คือ Zoomlion นะคะ Zoomlion รถไถสีเหลืองนะคะ เจ็ดสิบห้าแรงนะคะ เจ็ดสิบห้าแรงจอดคู่กับเจ็ดสิบแรงของคูโบต้าแล้วนี่แบบเหมือนพี่กับน้องเลยนะคะ จอดคู่กับคูโบต้าเจ็ดสิบแรงแล้วเหมือนพี่กับน้องเลยเนาะ คันนี้ยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะคะ คันนี้ยางสวยสี่เส้นเลยนะคะ คันนี้นะคะน้องจะไปเป็นลูกสาวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ น้องจะไปเป็นลูกสาวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นี่ อ่าจัดส่งวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้จะส่งแพ็คคู่นะคะ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้นะคะจะส่งแพ็คคู่ทั้งสองคันสองรายการสองภาคสองจังหวัดกันเลยเนาะ คันนี้นะคะราคาจบที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ คันนี้นะคะราคาจบที่ สองแสนสี่หมื่น บาทรวมจัดส่งนะคะ รถใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติขับเคลื่อนได้ปกติเลยนะคะ สภาพสวยๆขนาดนี้ยางสวยขนาดนี้นะคะ มีที่เพชรแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะ รถ ที่ร้านส่วนใหญ่จะไม่จอดนานนะคะ คันนี้นะคะได้ไปพร้อมใบดันหน้าแล้วก็ผ่านพวนเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ปลายทางที่ฉะเชิงเทรานะคะ ราคาจบที่ สองแสนสี่หมื่น บาทรวมจัดส่งนะคะ อ่านอกจากสองคันนี้นะคะ เรายังมีอีกหลายคันเลยนะคะไว้ให้ลูกค้าเลือกดูเลือกชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไถกมลนะคะ เก้าสิบห้า แรงนะคะคูโบต้า เอ็ม แปดสิบห้า นะคะคูโบต้า เอ็ม เจ็ดสิบ คูโบต้า เอ็ม หกสิบ นะคะคูโบต้า แอล สี่สิบ แอล สามสิบหก แอล สี่สิบห้า แล้วก็ แอล ห้าสิบ นะคะ มีจำหน่ายทั้งสดและผ่อนเนาะลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้ามาลองรถนะคะ เข้ามาดูรถสามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ลูกค้าท่านไหนผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถแวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมรถที่ร้านได้ทุกคันนะคะสำหรับสองคันนี้นะคะ เตรียมตัวออกเดินทางคืนนี้แล้วนะคะสองคันนี้เตรียมตัวออกเดินทางคืนนี้แล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็คือรถที่เราจะจัดส่งลูกค้านะคะ ออกจากร้านต้องสวยแบบนี้เท่านั้นนะคะ ออกจากร้านต้องสวยต้องใหม่ขนาดนี้เลยเนาะนี่รถมือสองจำเป็นต้องสวยขนาดนี้ไหมคะรถมือสองจำเป็นต้องสวยขนาดนี้ไหม ต้องสวยนะคะ นี่ เราต้องสวยไม่สวยไม่ใช่เพชรแทรกเตอร์ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูรายละเอียดของรถนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบแบบไหนนะคะ ชอบ ราคาไหนชอบรถรุ่นไหนก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตลาดรถไถมือสองขอนแก่นค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวจัดส่งรถสองคันสองรายการสองภาคของเรานะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราส่งจริงขายจริงนะคะ มีหน้าร้านจริงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้ามาลองรถนะคะ สามารถเข้ามาลองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ รถที่ร้านสามารถขับเคลื่อนได้ทุกคันนะคะ ลองขับลองเครื่องลองให้ถูกอกถูกใจแล้วเราค่อยทำการซื้อขายกันได้เลยนะคะ เพชรแทรกเตอร์นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตลาดรถไถมือสองขอนแก่นนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ